สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมีซีรีส์จะมาแนะนำนะคะ เรื่องเธอคือเพลงรักฤดูหนาว หรือ Love Song in Winter เรื่องนี้นะคะรับบทโดยหวงจิ่งอวี๋ รับบทเป็นเจียงเฉิงอี้ เป็นตำรวจหนุ่มหล่อหน่วยอาชญากรรม และก็เป็นแฟนเก่าของนางเอกด้วย ซุนเชียนรับบทเป็นนางเอกนะคะ ชื่อลู่เยียน เธอเป็นวิสัญญีแพทย์ที่มีความรับผิดชอบสูง แล้วเธอก็มีปมในใจเรื่องเพื่อนสนิทที่ตายไป แล้วก็ทำใจไม่ได้จนไปบอกเลิกแฟนของเธอนั่นเอง เรื่องนี้นะคะเริ่มที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยมาพบกันโดยบังเอิญที่โรงพยาบาล เพราะว่าพ่อของพระเอกเนี่ยป่วยจะต้องผ่าตัด และพ่อพระเอกก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนานเลย จนมีเหตุการณ์อันตรายหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมีคนผูกระเบิดติดไว้กับตัวเองวิ่งเข้ามาในโรงพยาบาล นอกจากจะมีระเบิดแล้วเนี่ยเขายังมีแผลที่หน้าท้องด้วยก็คือเขาโดนแทงมา แล้วการกู้ระเบิดกับการรักษาคนไข้ก็ต้องทำไปพร้อมๆกัน เพราะว่าระเบิดนี้มันใกล้จะถึงเวลาระเบิดแล้ว หมอก็รักษาไปก่อน พอรักษาเสร็จก็เป็นหน้าที่ของพระเอกที่จะต้องมากู้ระเบิด จริงๆเขาก็เรียกหน่วยกู้ระเบิดมาแล้วล่ะ แต่ว่ามาไม่ทัน ก็เลยจะต้องเป็นพระเอกนั่นแหละที่เป็นคนกู้ระเบิด แต่พอถึงเวลาต้องตัดชนวนระเบิด บังเอิญว่ามันจะต้องตัดสองเส้นพร้อมกันไง ซึ่งพระเอกในมือไม่ว่าง มีอยู่มือเดียว มือนึงจับระเบิด อีกมือนึงจับกรรไกร มันจะตัดสองเส้นพร้อมกันไม่ได้ นางเอกก็เลยอาสาจะช่วยตัดเอง พระเอกก็บอกไม่ได้นะอันตราย นางเอกก็บอกว่าแล้วมีอยู่มือเดียวจะตัดได้ยังไง การกู้ระเบิดก็สำเร็จไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นนะก็ทำให้สองคนเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น จะเล่าอดีตให้ฟังของสองคนนี้นะ เมื่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะนางเอกเป็นคนขอเป็นแฟนกับพระเอกก่อนเลย แต่พระเอกเขาบอกว่าเขาต้องไปเรียนตำรวจอยู่ไกลมาก กลัวว่าจะคบกันไม่ราบรื่น แต่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร จนในที่สุดทั้งสองคนเขาก็คบกันนะ แล้วก็รักกันมาก หวานกันมากด้วย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนนางเอกที่ชื่อเติ้งม่านก็มาคุยกับนางเอกว่าฉันชอบแฟนเธอนะ เธอเลิกกับแฟนเธอได้ไหมให้ฉันเถอะ เออก็งงกับเพื่อนนางเอกมากเลยเนอะ อยู่ๆก็มาขอแฟนเขา นางเอกก็บอกว่าไม่ได้หรอก ฉันคงไม่เลิกให้เธอหรอก เติงม่านนางก็บอกว่าให้โอกาสฉันหน่อยเถอะ สักเดือนนึงหรืออาทิตย์นึงก็ได้นะ นางเอกก็เลยบอกว่าถ้าเขาขอเลิกกับฉันและไปคบกับเธอฉันยอม แต่ถ้าเธอจะให้ฉันบอกเลิกเขาแล้วก็ยกแฟนให้เธอนั้น ฉันไม่ทำเด็ดขาด แต่เมื่อสมัยตอนที่พระเอกกับนางเอกเขาจีบกันเนี่ย นางเติงม่านเนี่ยมันก็อยู่ด้วยนะ และแถมมันยังสนับสนุนนางเอกด้วย แล้วทำไมอยู่ๆถึงมาชอบแฟนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเติงม่านเนี่ยเขาก็โกรธมากเลยนะ แต่โกรธทำไมก่อน นางบอกแค่นี้เธอทำให้ฉันไม่ได้หรอ ไหนบอกว่าฉันเป็นเพื่อนรักเธอไง แล้วก็วิ่งหนีไปเลย ต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้รับข่าวว่าเติงม่านเนี่ยเสียชีวิตแล้วจากการกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แล้วอยู่ๆนางเอกก็ไปบอกเลิกพระเอก ให้เหตุผลว่าเราไม่เหมาะสมกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยนางเอกรู้สึกผิดว่าเพื่อนขอแฟนแล้วไม่ให้ ถ้าให้เพื่อนไปซะเพื่อนก็คงไม่ตาย หลังจากนั้นผ่านไปแปดปี ทั้งสองก็ได้มาเจอกันที่โรงพยาบาลมากู้ระเบิดด้วยกันและกำลังจะกลับมารักกันอีกรอบแล้วเชียวนะเพื่อนนางเอกที่สนิทมากที่เป็นพยาบาลอยู่วิสัญญีด้วยกันเนี่ยก็มาตายอีกโดยที่คนนี้โดนฆาตกรรมนะก่อนหน้านี้เนี่ยนางเอกได้เผอิญเจอเติ้งม่านแล้วเดินชนกันด้วยนะแล้วก็เจอสองสามครั้งไม่ได้เจอครั้งเดียวแบบไม่ได้คิดไปเองนะนางก็ตกใจว่าเติ้งม่านน่ะตายไปแล้วแน่ๆแล้วคนที่เห็นเนี่ยเป็นใครทำไมจะต้องมาปลอมตัวเป็นเติ้งม่านด้วยแล้วพอมาเกิดคดีเพื่อนพยาบาลของนางตายนะนางก็เลยไปบอกพระเอกว่าให้อยู่ห่างๆกันเถอะก็คือบอกเลิกเพราะนางรู้สึกผิดอีกแล้วคือวันที่เพื่อนตายอ่ะนางไปดูหนังกับพระเอกแล้วนางก็ปิดเสียงไว้ไงแล้วเพื่อนโทรมานางไม่ได้รับนางก็เลยโทษตัวเองว่าเพราะฉันนี่แหละที่ไปดูหนังกับผู้ชายเป็นสาเหตุให้เพื่อนต้องตายพระเอกก็ซวยเลยเนาะคือไม่ได้ทำอะไรเลยแต่โดนบอกเลิกสองรอบแล้วเนี่ยหลังจากนั้นพระเอกก็ตามสืบเรื่องการตายของพยาบาลคนนี้นะแต่ก็หาคนร้ายไม่เจอเลยและหน้าคนร้ายที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะหน้าเหมือนเติงม่านมากๆเลยแต่เขามั่นใจว่าเติงม่านเนี่ยตายแล้วจะต้องมีคนปลอมตัวเป็นเติ้งม่านแน่ๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ประติดประต่อเรื่องราวได้ว่าสองคดีนี้มีความเชื่อมโยงกันทั้งคู่ตายที่บ่อน้ำเดียวกันคนวางแผนน่าจะตั้งใจพุ่งเป้าไปที่นางเอกและทั้งสองก็คิดว่าเติ้งม่านอาจจะถูกฆาตกรรมเช่นกันไม่ใช่ฆ่าตัวตายหรอกและมันจะมีอยู่สองคนนะที่ไม่อยากให้พระเอกกับนางเอกคบกันก็คือรุ่นพี่เหวินคณะแพทย์ที่นางเอกเรียนอยู่อันนั้นเขาชอบนางเอกไงและอีกคนนึงก็คือติงจิ้งเพื่อนที่มหาลัยเดียวกันนี่แหละชอบพระเอกแล้วยายคนนี้กับพระเอกนะก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแล้วนางนี่นะมันก็ถึงขั้นจ้างคนไปถ่ายรูปนางเอกแบบวาบหวิวอ่ะกะจะให้นางเอกเนี่ยเสียชื่อเสียงแต่ทำไม่สำเร็จนะพระเอกมาช่วยไว้ได้ทันแล้วพระเอกก็ตามจับคนร้ายนี้ได้สำเร็จนะแต่ก็ไม่พาดพิงว่าใครเป็นคนจ้างวานมาแล้วติงจิ้งนะก็อาจจะเป็นคนที่ฆ่าเติงม่านก็ได้หรืออาจจะเป็นคนกดดันเติงม่านให้ฆ่าตัวตายก็ได้นะก็ต้องไปดูกันนะคะว่าใครกันที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดจริงๆมันจะมีคนน่าสงสัยอยู่หลายคนอยู่นะนอกจากเพื่อนสาวคนนี้แล้วก็รุ่นพี่เหวินก็จะมีโค้ชวอลเลย์บอลอีกคนหนึ่งน่าสงสัยเหมือนกันและทั้งสองนะก็ร่วมกันสืบหาความจริงจนทุกอย่างที่ถูกปิดบังมาไว้แปดปีถูกเปิดเผยทีละนิดเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆสามารถรับชมได้ทาง วี ที วี และ ไอ ชี อี มีพากย์ไทยด้วยนะคะมีทั้งหมดสามสิบหกตอน